สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง episode นี้นะคะครูกุ๊กจะพูดถึงเรื่องการทลายความคิดเดิมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ด้วยการกล้าลงมือทำ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เกิดจากการเปลี่ยนมุมมองชุดความคิดใหม่ หันมาหาข้อดีของมุมมองใหม่อย่างสร้างสรรค์ทำให้เราไม่พลาดโอกาสดีๆในทุกโอกาสในทุกเหตุการณ์ บางสถานการณ์เรารู้ว่าเขาจะพูดอะไรทำอะไร แต่ก็ไม่ถูกเสมอไปคำว่ารู้อยู่แล้วทำให้เราหยุดความสนใจฟังต่อ ยิ่งหากเวลาน้อยอยู่แล้ว ก็ทำให้เรารีบด่วนสรุปการตัดสินใจตัดบทไปเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราเข้าใจคนละเรื่องไปแล้ว ส่งผลให้งานผิดพลาดจากที่คิดว่ารู้แล้ว ที่สำคัญเมื่อเราฟังไม่จบรีบตัดบทก่อน ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนถูกตัดออกไปด้วย ดังนั้นการรับฟังเป็นการทลายความคิดเดิม สร้างมุมมองใหม่อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งปัจจุบันเราฟังกันมากๆ มันเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองที่สดใหม่ การมองผู้คนด้วยความต่างอย่างสร้างสรรค์ เป็นศิลปะที่เปลี่ยนกรอบความคิดเดิม เป็นเทคนิคทำให้เราห้อยคำตัดสินที่เราอาจจะเชื่อหรือยึดติดเรื่องเดิมๆ และหันมาถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง เราจะได้วิธีการใหม่มาปรับใช้กับสถานการณ์เดิมๆ แล้วกลับมาทบทวนว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ไม่ได้ เกิดจากการเปลี่ยนมุมมองภายนอกอย่างเดียวนะคะ เริ่มเรื่องราวในชีวิตที่คิดว่าถูกนั้นมันเป็นเพราะว่าเราเชื่ออ่านมาจากประสบการณ์ของใครสักคน แล้วนำมาตีความเป็นความเข้าใจของตัวเรา ฝังลึกลงไปในความทรงจำ เมื่อมีอะไรมากระตุ้นก็จะทำให้ถูกดึงออกมาจากประสบการณ์เก่า โลกภายนอกที่เราเห็นมาจากความรู้สึกเกิดจากโลกภายในมาจากตัวบุคคลทั้งสิ้น การเปลี่ยนกรอบความคิดเป็นอะไรที่ท้าทาย ซึ่งอาจทำให้เราอึดอัดไม่เห็นด้วย กับเสียงในหัวช่วงแรกๆ โลกเปลี่ยนแปลงได้เพียงแค่เปลี่ยนมุมมองในใจเรา Mindset หรือกรอบความคิด ซึ่งมาจากความเชื่อ ซึ่งมีผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกมีอยู่สองรูปแบบนะคะท่านผู้ฟัง รูปแบบแรกก็คือเรื่อง Growth Mindset เป็นแนวความคิดแบบเปิดกว้างและ Fixed Mindset กรอบแนวความคิดที่ปิดตาย คนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะมี Growth Mindset เชื่อว่าตัวเองพัฒนาทักษะต่างๆที่ยังบกพร่องอยู่ได้ ส่วนคนที่มี Fixed Mindset มักจะเชื่อว่าเรามีทักษะที่จำกัดไม่สามารถพัฒนาไปกว่านี้ได้อีกแล้ว วิธีการปรับความคิดคือการฝึกฟังเสียงในหัวของเรา เมื่อเผชิญกับสิ่งท้าทาย เสียงในหัวจะบอกให้เราสู้หรือเราพอก่อน หากได้ยินเสียงในหัวมีทั้งความคิดให้เติบโตและความคิดที่ทำให้ถอยหลังแล้วแล้วก็ หากเราจับอารมณ์หรือความคิดได้ว่ากำลังอยู่ในความคิดที่เป็น Fixed Mindset ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองมาเป็น Growth Mindset เมื่อเปลี่ยนความคิดแล้วก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย การฝึกฝนด้วยการลงมือทำเช่นหากเราไม่สำเร็จให้บอกกับตัวเองว่าเรายังทำไม่ได้ไม่ใช่เราทำไม่ได้ที่ผ่านมาเราไม่ได้ฝึกมองความคิดซึ่งมีความคิดแบบอัตโนมัติซึ่งเราไม่ได้สนใจกระบวนการทำงานของมันเลยเราจะไม่รู้เท่าทันความคิดนะคะท่านผู้ฟังในความคิดเห็นอันแตกต่างของแต่ละคนที่มีที่มาความเชื่อที่มาจากอดีตหรือประสบการณ์เก่าๆแล้วก็พยายามปกป้องความคิดนั้นไม่นำพาความสนใจกับความคิดรูปแบบอื่นที่แตกต่างออกไป Mindset กำหนดชีวิตคนเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะ Mindset จะเป็นกรอบให้กับมุมมองวิธีคิดและวิธีการมองตนเองและคนอื่นและมองโลกของคุณรวมไปถึงการออกจากพื้นที่ปลอดภัยหรือออกจาก Comfort Zone กรอบแนวความคิดจะทำให้เรามองสิ่งนี้ว่าเป็นอย่างไรและควรจะรับมืออย่างไรซึ่งในที่นี้ Mindset จะเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจในการใช้ชีวิตของคนเราเช่นหากเชื่อว่าลึกๆแล้วฉันเป็นคนไม่เก่งคุณก็จะตัดสินใจเรื่องต่างๆแบบไม่มั่นใจในตัวเองวิตกกังวลว่าตัวเองไม่เก่งพอที่จะทำอะไรท้าทายได้ไม่กล้าแสดงออกทำให้พลาดโอกาสในชีวิตลงไปเพราะไม่กล้ารับโอกาสที่ท้าทายส่งผลให้ผลลัพธ์ชีวิตออกมาไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เพราะมีความคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ไม่เก่งพอทีนี้ค่ะท่านผู้ฟัง mindset เป็นอะไรที่พัฒนาได้เปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับการปล่อยวางหรือว่าเราจะยึดติดกับตัวตนมากน้อยแค่ไหนความมุ่งมั่นตั้งใจในการอยากเปลี่ยนแนวคิดมากน้อยแค่ไหนนั้น และทำให้กล้าหรือไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน พวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่กับโลกเดิมๆไม่เสี่ยงต่อความมั่นคง ที่จะกล้าทำสิ่งใหม่ๆนะคะทำให้ชีวิตนิ่งๆเดิมๆเป็นรูทีนที่ตัวเองรู้สึกปลอดภัยและรับมือได้ วิธีการทลายความคิดเดิมสร้างมุมมองใหม่ในการสร้างสรรค์เนี่ยมีวิธีดังต่อไปนี้นะคะข้อแรกทำสิ่งเดิมแต่เปลี่ยนวิธีการใหม่ๆโดยการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ด้วยการคิดหาวิธีการทำสิ่งใหม่ๆด้วยวิธีการใหม่ๆนวัตกรรมเกิดจากการคิดในมุมมองใหม่ๆเกิดจากการทดลองทำสิ่งใหม่ๆนอกจากทำให้เราตื่นเต้นแล้วในการท้าทายสิ่งใหม่ๆยังทำให้ค้นพบวิธีการทำสิ่งเดิมให้ง่ายและก็เร็วขึ้นด้วย วิธีการที่สองนะคะรับโอกาสทำงานที่ยากขึ้นอีกนิดเครียดขึ้นไปอีกหน่อยรับผิดชอบมากขึ้นเล็กน้อยเพราะด้วยเนื้องานทำให้เราได้พัฒนาความยากทำให้เราท้าทายกับตัวเองทำให้แกร่งพอในการรับมือกับความไม่แน่นอนรวมไปถึงความสามารถด้านจิตใจที่จะรับมือกับความเครียดด้วย ความวิตกกังวลอย่าลืมนะคะว่าในชีวิตคนเราต่างก็เผชิญกับปัญหาอุปสรรคความยากความผิดพลาดความล้มเหลวและการถูกปฏิเสธทั้งนั้นแต่ความรู้สึกมุมมองการรับมือของแต่ละคนแตกต่างกัน ซึ่งคุณจะสามารถเปลี่ยนมุมมองและวิธีการคิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในการสร้างบทเรียนและประโยชน์ให้กับคุณ ว่าเรื่องต่างๆเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เมื่อคุณกล้าที่จะรับโอกาสที่ท้าทายมากขึ้น แล้วคุณทำได้ดีและก็สำเร็จ จุดนี้เองทำให้เราสนุกสนานสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้น เมื่อทำสำเร็จเราก็จะค้นหาความท้าทายขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่ง เป็นการทลายความกรอบความเชื่อเดิมๆที่คิดว่าเราอะทำไม่ได้ ออกไปจากเสียงในหัวทีละเล็กทีละน้อยจนเกิดความเชื่อมั่นว่าเราทำได้ค่ะ ความกลัวเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการขัดขวางไม่ให้คนเรากล้าออกไปจากชีวิต เพราะหากเกิดความผิดพลาดอาจจะทำให้สูญเสียบางอย่างไป อย่างไรก็ตามระดับความกลัวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ส่งผลให้แต่ละคนกลัวเสียง กลัวและก็เสี่ยงไม่เท่ากันนะคะ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณลองเริ่มมาหาหลักฐานจากคนอื่นที่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ และสุดท้ายก็ได้รับผลตอบแทนจากความกล้าและความพยายามนั้นจากหลายๆคน เรียนรู้ว่าพวกเขาเนี่ยมีวิธีการคิดอย่างไร รับมือกับความเครียดอย่างไร จัดการกับความกลัวอย่างไร ผ่านอุปสรรคนั้นมาได้อย่างไร จนกระทั่งประสบประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการทลายความเชื่อที่ฝังอยู่ในหัวของเรา ทำให้เราเนี่ยมีข้อมูลแล้วก็กล้าที่จะท้าทายจนกลายเป็นออกจาก คอมฟอร์ทโซนไป ทำให้เราเนี่ยเผชิญทุกมุมมองได้ ไม่กล้า ทำให้กล้าเสี่ยงและก็ท้าทายด้วย จงจำไว้ว่าการสร้างความมั่นคง คือหน้าที่ของตัวเราเท่านั้นที่จะทำให้ตัวเองมั่นคงได้ หลายครั้งที่เราคิดว่าเป็นความจริง แท้ที่จริงแล้วมันเป็นแค่ความเชื่อที่สะสมมานาน จนความเชื่อนี้มันแข็งแรงและกลายเป็นกำแพงสูงขึ้นเรื่อยๆ จะแชร์ให้ฟังนะคะว่าครูกุ๊กเองเดิมก็มีความเชื่ออยู่ว่าความสุขของครูกุ๊กก็คือการได้กิน แล้วกินต้องครบสามมื้อด้วย ร่างกายถึงจะเพียงพอต่อความต้องการ นี่คือความเชื่อแบบเดิมๆ ทีนี้ตัวเองก็หาความท้าทายอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองนะคะ ก็มาท้าทายโดยการ ก้าวออกมาจากความเชื่อเดิมนะคะ โดยการทำ ไอ เอฟ เป็นการอดอาหารเป็นช่วงๆ เริ่มกินอาหาร แปด ชั่วโมง อด สิบหก ชั่วโมง เห็นประโยชน์ ประมาณหนึ่งนะคะท่านผู้ฟัง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกิน หก ชั่วโมง อด สิบแปด ชั่วโมง เห็นผลเยอะเลยค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ ลองอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดู ปรากฏว่าทำได้นะ ไม่ทรมานด้วย วันนั้นเองทำให้ตัวเองได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ก้าวข้ามผ่านความเชื่อเดิมๆ ได้ทลายกำแพงเล็กๆของเราลงไป ได้รูปร่างที่พอดีกับสัดส่วนของเราขึ้นมาใหม่อีกด้วย กำแพงที่ว่านี้ก็คือถ้าอยากมีความสุขเราก็ต้องกิน มันไม่ได้อยู่ในหัวของข้าพเจ้าอีกต่อไปแล้วค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความเชื่อใดๆที่เราเชื่ออยู่แล้ว มีโอกาสได้ท้าทายตัวเองอะไรบ้าง นำมาแชร์ให้ฟังด้วยนะคะทุกความเปลี่ยนแปลงเป็นการก้าวอีกก้าวที่เราตัดสินใจออกจากความเชื่อเดิม นี่คือจุดเริ่มต้นสู่การพัฒนาค่ะ พบกันใหม่กับ episode หน้า วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ